วันที่ชั่งน้ำหนักทั้งคู่นั้นเกทับบลัฟแหลกกันเลยนะครับ เจ้าแหลมสุริยันบอกว่าจะน็อกคาร์ลอส ยกหกในขณะที่คาร์ลอสบอกว่าจะน็อก ศรีสะเกษยกแปดใครน็อกใครครับ
นี่เลยครับ แล้วก็ทางประเทศเม็กซิโกนะครับเคยเป็นเจ้าภาพบอลโลกมาแล้วสองครั้งด้วยนะครับ
เริ่มแล้วนะครับ
เราซ้ายนะครับเต็มร้อยห้าสิบครับกางเกงสีเหลืองแถบแดงครับทางด้านของศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัย
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับเจเนดี้นะครับ
โอ้
เราเชื่อว่าหัวใจเจ้าแหลมนั้นเต็มร้อยแน่ครับแต่ว่าบางกว่าเนี่ยครับน่าคิด
กรรมการผู้ห้ามก็ระดับโลกนะครับเคยห้ามฟลอยด์เมเวเทอร์แล้วก็แมนนี่ปาเกียวมาแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็
โชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนะครับสั่งให้ลุยตั้งแต่วินาทีแรกครับดูครับซ้ายของศรีสะเกษจะกดทางด้านคาร์ลอสหล่นไม่หล่นครับ เม็กซิโกหรือว่าจังโก้อันตรายส่วนใหญ่สเต็ปเท้า basic ค่อนข้างจะดีครับคุณยายทัศน์คุณสมิงขาวครับ
ก็มีดูจาก การ footwork นี่เขาเร็วนะครับ
แต่หมัดมวยนะครับอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นในเรื่องมวยโลกนะครับ
ซ้ายกับขวาครับดูจังหวะใครจะแม่นกว่ากันนะครับ เราเล็กกว่าบางกว่าแต่ว่าหัวใจของคนไทยแม่แผ่นหลังของคาร์ลอส
ใหญ่มากนะครับ
ครับ
เอาละครับ
คือสรุปแล้วเนี่ยครับโอ้ยซ้ายของศรีสะเกษนะครับต่อยทรงนี้ก็ต้องวัดดวงแล้วนะครับ
เจอซ้ายเราก็น่าคิดแหละครับ
เพราะว่ากรรมการผู้ ให้คะแนนทั้งสามท่านเป็นชาวอเมริกันล้วนๆนะครับ
ก็ถือว่าถูกเกมนะครับถ้าไปติดชึ่งไปเล่นจังหวะฝีมือเนี่ยอาจจะลำบากครับถ้าครบสิบสองยก
คุณสุรชาติผู้ให้การสนับสนุนในฐานะโปรโมเตอร์มั่นใจนะครับว่าเจ้าแหลมจะนำเข็มขัดกลับเมืองไทยได้
ก็ต้องเอาใจช่วยครับช่วยกันลุ้นครับข้อสำคัญขอให้มีเทพีโชคเข้าข้างเราด้วยครับ
นี่เป็นไฟบังคับนะครับ
ยกในบ้านเขาเขาอยู่เบอร์หนึ่งนะครับ
โอ้ย
ก็คนดูภายในสนามประมาณสัก สี่พัน คนนะครับ
เอาละครับ
โอ้
อ้าวแล้วครับ
เดินเกมค่อนข้างจะดีนะครับซ้ายของศรีสะเกษ
โอ้ เอา
ถ้าอย่างนี้ได้ลุ้นแล้วครับ
โอ้ยโดนซ้ายตบเหมือนกันครับ
ใครนอกใครครับดูลำตัว
เอา
ของคาร์ลอส
มาเม็กซิกันนะครับชาวเม็กซิโกนี่ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวชาวจังโก้ว่างั้นเถอะ
นี่ถือว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นแล้วนะครับแค่ยกแรก
เสี่ยหุยก็บอกว่าทาง คุเอดาสนะครับก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักแน่นอนเพราะว่า รูปร่างโตใหญ่นะครับแต่ว่าชกในเวทน้ำหนักแค่หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่านั้นเอง
ก็ดูจะเหมือนเดินเกมได้ตามแผนของคุณโชคชัยครับเสี่ยป๊อปให้ตัดลำตัวตัดชายโครงครับ ดูซ้ายของศรีสะเกษให้ดีนะครับเอาละครับ
ครับ ใหญ่อาจจะอืดอาด
คือไม่
แต่เรานั้นเปลียวแน่ครับ
ดูแล้วไม่ ดูแล้วไม่ตื่นนะครับ
ต้องวางเกมวางหมากให้ดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นอย่างไรครับ
แล้ว
โดนซ้ายแล้วนะครับ
แม่ซ้ายใช้ได้เลยครับ
โอ้โหจังหวะบวกกัน
แล้วก็ มูริซิโอนะครับสุไลมานลูกชายของโฮเซ่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเลยชนะไปชนะนะครับแพ้ก็คือแพ้ว่างั้นเถอะ
เราก็โดนนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนครับหนึ่งสองสามของคาร์ลอสแล้วก็ตีจากครับตีกันเชียงครับนี่ครับประเภทฉกสวยแล้วก็ตีหัวหนีออกไปครับ
โอ้ขวา ขวาของคาร์ลอสน่ากลัวนะครับ
เราต้อง
จังหวะดัก
เราต้องให้รัดกุมกว่านี้นะครับศรีสะเกษ ไอ้เรื่อง
หัวใจของนักสู้จริงๆนะครับศรีสะเกษ
หมดยกครับยกแรก
หมดยกที่หนึ่งครับ กลับมาชมกันต่อครับ การป้องกันแชมป์ของศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยกับคาร์ลอส ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันนะครับขอบคุณ พลตำรวจเอกโกวิท ภักดีภูมิรองประธานสภามวยโลกและประธานสภามวยแห่งเอเชียคุณศรีสุขรุ่งวิสัยอดีตสมาชิกวุฒิสภา คุณสุวัสดิ์ลิปตาพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีและดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ที่ให้การสนับสนุนศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยด้วยดีเสมอมาและบริษัทเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
มาเริ่มกันต่อนะครับยกสอง ของการชกป้องกันแชมป์ไฟต์บังคับนะครับ ระหว่างแชมป์โลกชาวไทยก็คือศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัย กับผู้ท้าชิงคาร์ลอสนะครับคุเอดาสรองเบอร์หนึ่งนะครับ
เรานั้นเป็นแชมป์โลกสถาบันหลักนะครับเป็นฝ่ายลงทุนครับสั้นกว่าบางกว่าต้องลุ้นซ้ายให้แม่นครับนี่ครับต่อยหน้าอกต่อยลำตัวต่อยชายโครง โดนก็มีปัญหาเหมือนกันครับคาร์ลอสอย่างที่คุณสมิงขาวเรียนไว้รูปร่างค่อนข้างจะใหญ่ถือว่าเป็นนักมวยที่คุมน้ำหนักเยอะนะครับ
ก็ใหญ่ต้องลดมากนะครับ
ครับ
ดูว่าช่วงถ้าเป็นเกมยาวๆแล้ว ความอืดอาดช้าของคาร์ลอสนั้นจะมีผลหรือไม่
ก็ต้องเอาความหนุ่มแน่นความเป็นนักมวยที่มีระเบียบวินัยแล้วก็เรื่องของความมุ่งมั่นครับเจ้าศรีสะเกษอ้าวครับต่างคนต่างโดนครับ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ขวา
โดนฮุกขวาของเราครับ
นี่ชก หมัดมวยอะไรก็เกิดได้นะครับ
ซ้ายเขาก็ไม่ไม่เบาเหมือนกันนะครับซ้ายของคาร์ลอส
ประมาณทั้งห้าสิบปีที่ผ่านมานะครับนักมวยไทยคนเดียวชาติชายเชี่ยวน้อยไปชนะทอเรส ที่เม็กซิโกนะครับนอกนั้นก็ไปเรียบร้อยทั้งนั้นเลยทีเดียว
เอาละครับต้อง มีความมั่นใจแล้วก็ต้องแม่นนะครับซ้ายของทางด้านของศรีสะเกษ
วันนี้ทางดรพงศ์นะครับวิเศษไพฑูรย์ก็สนับสนุนศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยมาโดยตลอดนะครับ
สปีดหมัดเขาเร็วนะครับโดยเฉพาะซ้ายมีทั้งตบมีทั้งฮุกนะครับ
ค่อนข้างเร็ว มีหนึ่ง
ได้แล้วก็ตีจากเลยนะครับทางด้านของคาร์ลอสโอ้โห
นี่ครับโดนสามหมัดนะครับเขา
เอาครับโดนโดนซ้ายเราเหมือนกันครับคุณชัยทัศน์ครับ
แต่อยากให้ให้ชกให้ให้ชกเดินเร็วแต่ว่าต้องต้องต้องแน่นนะครับต้องแน่นและรัดกุมกว่านี้อีกนิดนะครับศรีสะเกษ
เอาแล้วครับเจอซ้ายเราแล้ว
โดนแล้วก็หยุดเหมือนกันนะครับคาร์ลอสเอาแล้วครับ แผ่นหลังนี่ โอ้โหดูครับขวาของเขา
ทิ้งขวา
เป็น super fight ด้วยนะครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก เราจะไม่เคยเห็นนะครับที่ว่า นักมวยไทยนี่ไปชกที่เม็กซิโกแล้วก็ถ่ายทอดสดมาให้ชม
โอ้ เราโดนขวาครับ จังหวะก้มแล้ว
น้อยน้อยครั้งนะครับน้อยครั้งเลยทีเดียว
จากซ้ายตก
สเต็ปขา footwork นี่หนีเร็วมากครับคาร์ลอสดูครับ
ไวมาก
ต้องดูแผนของเขาด้วยครับหกยกแรกเขาอาจจะตีกรรเชียงหนีก่อนนะครับดูครับนี่ครับดู
ดู
speed หมัดเอาแล้วครับต้องแม่นนะครับศรีสะเกษ ต้องเล็งลำตัวเล็งหน้าอกอย่างเดียวครับใบหน้านี่ไม่ได้ครับโอ้โหครับดูครับ
เจอซ้ายบวกเราบ้างแล้วครับ ขยับแล้วไม่มีจังหวะให้นี่ครับเขาใช้ความเร็วนะครับ
โอ้โหดูครับ
แล้วก็คาร์ลอสก็เป็นการชิงแชมป์โลกครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับหมดยกที่สอง
โอ้โหขวา วัดดวงกันแล้วครับ กลับมาชมกันต่อแล้วครับยกที่สามขอบคุณบริษัท Altitude Training System จำกัดครับที่สนับสนุนเครื่องจำลองสภาวะอากาศบนที่สูงให้กับศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยใช้ในการฟิตซ้อมในการชกไฟนี้นะครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโฟมล้างหน้าพรีมโนบุคานาโซนและบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดชกอัพรถยนต์พารากอนและลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง
มาชมกันต่อยกสามในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังปันสถานโลกนะครับถ่ายทอดสดจากเม็กซิโกนะครับ แชมป์ของเราศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก กับ
การการเคลื่อน
คุเอดาสนะครับผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโก
การเคลื่อนไหวของคาร์ลอสนั้นทำได้ดีนะครับ ซ้ายขวานั้นไปตลอดเวลา
ก็ท้อไม่ได้ครับศรีสะเกษต้องเดินให้เร็วครับตัดลำตัวตัดชายโครง
เล่นล่างก่อนเล่นล่าง
ขวาต้องเติมเต็มกว่านี้ครับซ้ายนั้นใช้ได้แล้วครับขวาเรายังยังน้อยไปนิดนึงครับ
ตัว ตัวเป็นห่วงลูกสวนเหมือนกันนะครับของคาร์ลอส เพราะว่า
เขามีหมัดชุดนะครับหนึ่ง
สาม
สอง สาม มีฉายให้เห็นบ่อยๆเนี่ยครับนี่ก็เราโดนหมัดขวาเลยครับ
แกตีกันเชียงอย่างเดียวเลยนะครับ
ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับการเดินของศรีสะเกษ
โอ้ย
โดนขวา
ไม่ได้
แต่เดิน
ตรงนะครับ
แล้วนะครับ
ก็ต้องเดินแล้วนะครับ จะยังไงก็ต้องตัดสินใจแล้วครับยืดเยื้อมากยกถ้าโดนสะสมบ่อยๆนี่อันตรายครับ
โอ้โอ้
ยกนี้เราโดนไหลหมัดนะครับขวาตรงของคาร์ลอส ไม่ใช่ขวาหมัดเดียวครับเขาเป็นมวยต่อยได้ไหลหมัดติดต่อกันในเวลาสั้นๆ
แล้วก็ประเทศเม็กซิโกนี่ก็เป็นดินแดนของมวยเลยทีเดียวนะครับต้องยอมรับเป็นดินแดนจริงๆ
โอ้เนี่ยครับ หมัดฉก หมัดฉวย
ดูจะช้าลงครับศรีสะเกษเอาครับ
โดนดักไหลหมัด
เข้าแล้วไม่แม่นครับ ซ้าย
ต้องมุ่งมุ่งเล่นลำตัวก่อนนะครับแต่ว่าขวาอย่าตกด้วย
ดูเหมือนจะไปเน้นซ้ายมากเกินไปครับคุณสมิงขาว
อืม
ซ้ายของศรีสะเกษขวาไม่มีเลยครับ
เอา
โอ้ไม่ไม่เป็นไม่ยอมเป็นเป้านิ่งจริงๆครับคาร์ลอส
ไม่จะวางแผนนะจะวางแผน
ไม่ซ้ายก็ขวาครับไปได้ตลอดเวลา
อืม แล้วตัวใหญ่
ก็อย่างว่าครับความเป็นเจ้าบ้านความเป็นเจ้าถิ่น สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมครับ
กรรมการเตือนทั้งคู่นะครับให้ระวังศีรษะ
แล้วกรรมการที่ให้คะแนนก็เป็นอเมริกา อเมริกาล้วนๆเลยนะครับ
ทั้งหมดเป็นอเมริกันห้าคนนะครับทั้งสักขีพยาน ห้ามบนเวทีและให้คะแนน
ดูสเต็ปจังหวะจะหลุดไปหนึ่งเก้าหนึ่งช่วงแล้วครับทางด้านของศรีสะเกษ
ท้อไม่ได้เลยนะครับท้อไม่ได้
ทีจัง จังหวะเราเริ่มขาดนะครับ
อืมท้อไม่ได้
เนี่ยครับความไวของเขายังยังคงที่ครับยังไม่ช้าลง
บ้านเขาว่า อย่างว่านะครับชกในบ้านด้วยชกในบ้านด้วยนะครับ
เป็นเกมที่ศรีสะเกษต้องบีบเนื้อที่ให้เล็กลงเล็กลงนะครับ ไม่ให้หนีมาก อู้โดนบวกครับ
โอ้โห โดน
จากข้างล่างขึ้นมาครับ
หงายหมัดงัดตะหลิวขึ้นนะครับโดนครับลูกนี้ เอาครับหมดยกที่สามโอ้เห็นชัดเจนครับยกสาม
โอ้ยกนี้เราโดนเยอะครับ ผ่านไปแล้วสามยกขึ้นยกสี่ครับขอบคุณบริษัทห้างยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดเนสกาแฟนีเวียฟอร์เมนผลิตภัณฑ์ห้าดาวและผลิตภัณฑ์ปุ๋ยยาร่า
ลุ้นกันต่อบนเวทียกสี่นะครับ ของการป้องกันแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี แม่แกของเราจะหาเรื่องอย่างเดียวคือหาเรื่องแต่ว่าเขาไม่ยอมหาเรื่องด้วยนะ
ก็ต้องบีบเลยครับบีบพื้นที่ให้แคบลงให้เข้ามุมอับ
ไม่โดนซ้ายโดนซ้ายลำตัวมีปัญหานะครับคาร์ลอสเท่าที่สังเกตดูนี่โดนซ้ายมีปัญหาแต่ว่าความต่อเนื่องของเรายังน้อยเกินไปครับคุณสมิงขาวเรา
เพื่อไม่ให้เขาหนีเยอะ
อืม
มีแค่ซ้ายหมัดเดียวครับดูครับนี่ครับ พอเขาโดนแล้วเขาตีจากเลยนะครับดูครับหนีเก่งมากครับ ทักษะหรือว่าการเคลื่อนกลาย footwork สปริงข้อเท้านี่เหนือกว่าเราเยอะครับ
โยกหลบนะครับใช้เชือกช่วยด้วย
ลักษณะของเขานี่ก็กล่าวว่าถ้าชกยืดเยื้อไปแล้วเนี่ย เขาก็คิดว่าไปลุ้นเรื่องคะแนนไง
ครับ
เขาก็เลยถอยไปอย่างเงี้ยแต่เราต้องเล่นลำตัวให้เยอะนะครับ
ก็เชื่อ เชื่อว่าศรีสะเกษคงไม่ท้อนะครับแต่ว่าจังหวะที่จะเข้าแล้วโดนก่อนเนี่ยครับทำให้ตัวนั้นขาดจังหวะไปด้วย
เอาครับต้องลุ้นภาวนาให้บวกซ้ายแม่นๆครับเข้าจุดโฟกัส
อืม
สวยๆนะครับเอาครับติดได้ต้องติดเลยนะครับ
เอา เนี่ย
ต้องติดติดอย่างนี้ครับต้องชวนทะเลาะอย่างนี้ครับเอาละครับเหมือนจีบสาวครับเช้าถึงเย็นถึงกลางวันถึงครับถ้ามัวแต่ไล่ไม่จนนี่ลำบากแน่ครับ
หรือว่าเทรนเนอร์ป๊อป
โชคชัยโชคฮะ
หลังจากจบยกนี้แล้วจะเปลี่ยนแผนยังไงครับ
แล้วก็การเราจะตกด้วยนะครับ
โอ้โดนอีกครับ
ต้องระมัดระวังเรื่องอย่างนี้เหมือนกันนะ
แม่ได้ซ้ายทีเดียวครับโดนชายโครงโดนลำตัวนี่มีอาการสะดุ้งครับคาร์ลอส
จริงๆแล้วมวยมวยทรงนี้ต้องต่อยลำตัวก่อนนะครับ
เอาละครับซ้ายนี้เราได้นะครับเต็มๆ
ในช่วงที่เขาถอยเนี่ยโอกาสของเราเยอะเลยแต่เราต้องเล่นลำตัวให้เยอะก่อนพอต่อยลำตัวขาจะตายด้วยนะครับจะหนีไม่ออก
ก็ดูว่าขึ้นยกห้า จะมีการปรับแผนแบบไหนครับ
แผ่นหลังของคาร์ลอสมาเมืองไทยมานวดขัดตัวสปาซะหน่อยครับจะดูหล่อเหลากว่านี้ครับ
เอาละครับได้สองหมัดใหม่แต่เขามาสามเลยครับ
ข้างหลัง ตัวใหญ่ ยิ่งชกบึกเลยอ่ะ
เอาแล้วครับเริ่มขาดเหมือนกันครับคาร์ลอส
ต้อง ต้องเร็วต้องแม่นกว่านี้แล้วครับศรีสะเกษแน่ยืดเยอะมากยกกลัวจะโดนโดนขวาเลยครับดูครับนี่ครับจิ้มหนึ่งสองโอ้ย
โอ้ย
เจอขวาตรงครับค่อนข้างหนัก
เอาครับบวกซ้ายโดนนะครับ
เอาแล้วครับกาบวก
อืมเอาเอาอีก ชกในบ้านเขานะครับไม่ใช่ในบ้านเราในบ้านเขาเราเนี่ยถ้า
โอ้แตกแล้วครับคาร์ลอสหาง
โอ้
เอา
คิ้ว
หางคิ้ว
เอา
หางคิ้ว
ซ้าย
แล้ว
ซ้ายครับเอาแล้วครับ
ครับ เลือดไหลออกมาแล้วครับ
ผ่านสี่ยกนะครับ
หางคิ้วซ้ายของคาร์ลอส
เอาครับ เชื่อมั่นว่าหัวจิตหัวใจของเจ้าแหลม
เอา โอ้เราโดนขวาอีก
เด็กจากศรีสะเกษนี่ไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้
อืม
จากชีวิตเปื้อนฝุ่นจนเป็นแชมป์โลกสถาบันหลักนี่
เอาเอา เอา
ต้องยอมรับว่าหัวจิตหัวใจใช้ได้ครับเอาแล้วครับซ้ายจะโดนหรือไม่โดนคุณสิงห์ขาวครับ
มีปัญ มีปัญหาแล้วนะครับคุณชัยชัยนี่สรุป
ครับ
กำลังจะหมดยกที่สี่ครับ
หมดยก
ยกนี้ดีขึ้นนะครับปลายยก
เดี๋ยวมากลับมาตามกันต่อครับ ช่วงพักยกครับโอ้เราโดนตัดคะแนนครับ
ตัดคะแนนโอ้โห โอ้คุณชัยทัศน์ครับโดนตัดคะแนนครับแม่
จากแผลแตกของคาร์ลอสนะครับศีรษะชนกัน
ครับภาพช้าได้เห็นชัดเจนครับ
มิสเตอร์เจเนดี้ครับตัดคะแนนเราอีกหนึ่งคะแนนแม่เหนื่อยเลยครับ
ครับ
ขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไตรตันรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คสีย้อมไม้ ที โอ เอ บูสเทนและ สีพาราชิลคูลสแม็ก จากกัปตันรวมทั้งเครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว
ไม่ต้องไปกังวลนะครับเรื่องคะแนนตัด เพราะว่าเขาแตกด้วย
คุณสมิงขาวร้อยสิบห้านี่ต้องสวมวิญญาณเขาทรายกาแล็กซี่แล้วครับซ้ายต้องให้หนักให้แม่นเหมือนพี่ระเขาทรายครับ
อืมแน่นอน อืม ใช่ ต้องต้อง
เดินช้าเดินลำบากนี่จั่วลมแน่ครับทางด้านของศรีสะเกษ
ต้อง ต้องต่อยเนิบเนิบแล้วก็เดินเล่นลำตัวก่อนเนี่ยถ้าต่อยบนจะวืดหมดนะครับของศรีสะเกษ
อ่ะ
ต้องภาวนานะว่าถูกตัดคะแนนตัดแล้วตัดไปครับอย่าไปคิดย้อนหลัง
ใช่
เป้าหมายน่าจะเป้าใหญ่เลยครับไม่
ครับ สีสีหน้าแววตายังมีความมุ่งมั่นอยู่ครับ
ซ้ายคล่องอีก
อืม
ศรีสะเกษไม่ท้อนะครับเด็กคนนี้ อย่างที่ผมเรียนไว้ต้นรายการจากชีวิตเปื้อนฝุ่นคุณสมิงขาวครับตอนนี้เป็นแชมป์โลกสถาบันหลักต้องยอมรับว่าใช้ได้ครับเด็กคนนี้
ฮะ แม่แกก็ตีกันเชียงอย่างเดียวเลยนะครับแต่ก็ตีหัวแล้วก็เข้าบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็เป็นสไตล์ของเม็กซิกันจังโก้อันตรายอยู่แล้วครับ
อ่า อืม
ออกหมัดเร็ว footwork เร็วมากครับคาร์ลอสแล้วไปได้ทุกทิศทางครับ ตามเข็มนาฬิกาเอาแล้วครับลำตัวครับมี
นี่ครับ
ลำตัว
โดนโดนชายโครงนี่มี
สะดุ้ง
ก็
ปัญหาครับรอยผุเยอะเหมือนกันครับคาร์ลอสเอาแล้วครับโดนแล้วตีกันเชียงหนีอีกแล้วครับ
อืมเอา เร็ว มืออย่าตกต้องเข้าก่อนนะครับมืออย่าตก
เป้าใหญ่น่าจะเป็นบ่อแล้วนะครับ ศรีสะเกษซ้ายได้ครับ
นี่ครับ
เอา เล่นล่างก่อน
ดูก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าสเต็ปเท้าดีเท่านั้นเองครับ เอาครับต้องเดินต้อนเดินตัดเวทีให้เก่งครับศรีสะเกษไปเดินทวนตามเชิงหมัดนี่ลำบากครับ
อืม ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องเร็วต้องเข้าเร็วกว่านี้แล้วก็เล่นลำตัวอีก
เราเชื่อว่าถ้าหากว่าเกมยาวเลยครึ่งทางไปแล้ว คาร์ลอสจะไม่เร็วอย่างนี้นะครับ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นครับคุณชัยทัศน์เชื่อว่าแฟนๆหน้าจอช่องเจ็ดสีลุ้นศรีสะเกษอย่างนี้อยู่นะครับ
อืม อืม
ตัวลำตัวมีอาการเห็นชัดนะครับ
เอา
ดูว่า แหลมเห็นหรือยังครับ
อืม
เอาแล้วครับน่าจะหัวโขกกันอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาครับพอจังหวะพุ่ง
แหลม
เล่น
เข้าหากันนี่โดนครับเอาแล้วครับ
เอา ติด
มีความไวครับใหญ่แล้วไว
อืม ต่อยหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่าแก
สปีดความเร็วยังไม่ลดนะครับคาร์ลอส
ต้องต่อยแบบนั่งนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วครับคุณสมิงขาวเกาะเอวแน่นๆครับอย่าปล่อยครับ
อืม อืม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 
อย่าปล่อยครับอย่าปล่อยครับต้องอย่าปล่อยครับอ่าแล้วครับ
เอาเอา เร็ว โอ้โห
เห็นชัดนะครับลำตัวนี่มีอาการทุกครั้งครับ
ไม่เท่าไร
บน
อย่างที่คุณอย่างที่คุณชัยทัศน์เรียนไว้ถ้าเลยยกหกน่าจะสนุกครับเจ้าแหลมห้ามท้อเด็ดขาดครับ
ไม่เท่าไรนะ อืม นักมวย
ตรงนี้ยกห้าครับ
นักมวยเม็กซิกันส่วนมากจะดุแต่ไรนี่ถอยนะครับเอา
เออ
เอาแล้วครับ
เอาเล่นลำตัวให้เยอะเอาไกลอีก
แหม
เล่นล่างล่างล่างก่อนล่างก่อน
เอาแล้วครับมีปัญหาครับเป็นโรคท้องบางครับคุณสมิงขาว
เอา
จุดอ่อนอยู่ที่ลำตัวแล้วนะครับคาร์ลอส
อืม
ทั้งชายโครงหน้า
นี่ครับซ้าย
โอ้
ท้อง
เอาเริ่มจะโดนเหมือนกันครับ
ยกนี้ของเราครับ ยกนี้ของเราแล้ว
เอา รัดกุมขึ้นแล้วรัดกุมขึ้น
เอาแล้วครับเริ่มจะหล่อเหมือนณเดชน์แล้วครับทางด้านของศรีสะเกษ
เอา
เอาแล้วครับยกห้าของเราครับ
หมดยกซะก่อนโอ้ย
กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับสดจากกรุง เม็กซิโกซิตี้นะครับประเทศเม็กซิโกขอบคุณบริษัทห้างขายยาเป็นภาคจำกัดบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดบริษัทมาริเมตจำกัดบริษัทจงไทเจี้ยนหมิงเอียวเฮียกรุ๊ปจำกัดและบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยกที่หกครับครึ่งทาง
มาลุ้นกันต่อบนเวทีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณศรีสุขรุ่งวิสัยด้วยนะครับ แล้วก็ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ที่ให้การสนับสนุนนะครับศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยด้วยดีมาตลอดเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าหากว่าครึ่งทางยกหกหมายถึงว่ายกนี้ ศรีสะเกษทำงานได้ดี work แบบยกห้าแม่เราได้เชียร์กันแน่ครับ
ต้องพลังข้าวเหนียวแล้วครับคุณยายทัศน์ครับต้องติดติดใกล้ๆครับห่างไม่ได้ครับหลักสูตรจู่โจมมาแล้วครับเดินจิ้มซ้ายจิ้มซ้าย ช่วงพักยกยังสดชื่นอยู่ครับ สีหน้าแววตาของศรีสะเกษครับคุณสมิงขาว
ต้องไม่ลืมนะครับขวาบวกของเขา
แต่ข้อ
แล้วเขาเป็นเป็นมวยที่ต่อยสามหมัดนะครับหนึ่งสองสาม
แต่แต่ข้อสำคัญต้องจำไว้นะครับว่าเราโดนตัดไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับฉะนั้นต้องไล่ให้จนกระดาน
โอ้โดนลำตัวแล้วหมุนแล้วละครับ
เล่นล่างให้เยอะ
โดนลำตัวอีกลำตัวครับดีครับลำตัว
นักมวยชาวเม็กซิกันถ้าเป็นมวยตั้งรับถอยแล้วไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นมวยบู๊แล้วบุกแล้วน่ากลัวมากเลย
ก็จังหวะถอยน้ำหนักหมัดก็จะน้อยลงไปครับขณะที่เราขยับเข้าหานั้นซ้ายเริ่มจะกดดันคาร์ลอสแล้วนะครับ เอาละครับดูความแม่นของศรีสะเกษครับ
เชื่อว่าเทนนิสป๊อปนั้นเห็นแล้วนะครับว่าลำตัวของคาร์ลอสนั้นเป็นจุดอ่อนแล้ว
เอาละครับพลังข้าวเหนียวลูกอีสานอึดอยู่แล้วครับดูครับ ซ้ายจะหล่นไม่หล่นโดนไม่โดนต้อนให้ดีครับเดินตัดสนามตัดเวทีให้ดีครับเอาครับซ้ายจิ้ม
โอ้โห
โดนครับสองหมัด หนีได้หนีไปครับ
โอ้โหครับตีกันเชียงอย่างเดียวเลยทีเดียว
โอ้ระวังครับซ้าย
ขวาต้องไม่ตกเลยครับศรีสะเกษจังหวะออกซ้ายต้องทัดดอกไม้ไว้เลยครับขวา
คาร์ลอสหนีเริ่มติดเชือกแล้วนะครับ
เริ่มจะได้นะ
ดูจากแผ่นหลังเริ่มจะติดเชือกแต่ต้องไม่ต้องไปโดนขวาหนักๆแล้วครับ
ได้ ได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นครับทางด้านของศรีสะเกษ
สายยาตก สายยาตกศรีสะเกษนะครับตกไม่ได้ เอาสายสวย
อ้าวเจอซ้ายหมัดหนึ่งครับ
ติด
เอาครับตัวใหญ่เริ่มจะเป้าใหญ่ครับโดนบ้างแล้วครับคาร์ลอส
ไล่ให้จน ไล่ให้จนกระดานนะครับ
เรามาดีห้าหกครับ
ไม่เป็นไรถ้าดีดีขอให้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับถึงไปชกในบ้านเขาเอาชกในบ้านเขาอะไรๆก็เกิดขึ้นได้
เอาโอ้ยลูกนี้สวยครับเอาแล้วครับ มีเฮครับอย่างนี้มีเฮ ด้วยความมีระเบียบวินัยครับ
ปังเข้าไปสวย
ได้เชียร์
ด้วย
เอา
แล้วครับ
ความมุ่งมั่นครับ
เอาสายอีกทีนึง
ค่าย ค่ายนี้ไม่ต้องห่วงครับเรื่องของการฟิตซ้อมการบำรุงระเบียบวินัยมาก่อนมาก่อนฝีมือครับคุณสมิงขาว
เข้าชิด ไม่ สรุปแล้วเรามาลุ้นกันมาลุ้นกันบนเวที
โอ้ย
ยกนี้ยังไงยังไงเราก็ดูดีครับ
มีโอกาสครับตัวเริ่มจะแข็งแล้วครับทางด้านของคาร์ลอส
จังหวะ
เท้าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าต้องต้องหมัดห้อยหน้าตกไม่ได้ครับทางด้านของเอาแล้วครับมีปัญหาครับ
อืมอืมอืม พยายามพยายามต่อยอย่าให้คาร์ลอสเดิน
ครับ
ต้องเดินเข้าเดินเข้าก่อนนะครับบวกบวกโอ้ยอันตรายเอาลูก้นี้
เอาครับตัวใหญ่ๆนะโอ ยต้องระวังนี่ครับ
โอ้ทนไหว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  ทนไหวอ่
สนุก
หมด
หมด
ครับเริ่ม
ยกก่อน
ยกหก
สนุกครับ
โอ้น่าเสียไปหมดแล้ว
แฟนมวย หกยกผ่านไปแล้วนะครับการป้องกันแชมป์ของเจ้าแหลมศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยกับคาร์ลอสนักชกจากเม็กซิกันนะครับขอบคุณเครื่องดื่ม
โอ้โห
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัท มาสแลบจำกัดบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดบริษัททวินสเปเชียลจำกัดและประกันชีวิต
โอ้โอ้โอ้
เอ ไอ เอ ยกที่เจ็ดครับ
มาลุ้นกันนะครับจุงไทยเจียนหมิงยูเอกรุ๊ปนะครับคุณสายชนชัยพัสกุล
ถ้าหากว่าห้า หกเราทำได้ดีแล้วเจ็ดเราทำได้อีกน่าจะมีผลเป็นอย่างยิ่งครับในช่วงปลายๆ
ก็ตั้งแต่ยก ยกห้าที่ผ่านมาถือว่า ทำได้ดีขึ้นนะครับเกมของศรีสะเกษอ้าวแล้วครับโดนท้องอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
ข้อสำคัญขวาอย่าตกนะครับออกซ้ายไปแล้วก็ต้องติดติดแน่นๆ
เจาะละ
เอา
อย่างนี้ครับอ้าวแล้วครับมีปัญหาแน่ครับคาร์ลอส
เล่นล่างล่าง ปัญหาเรื่องท้องปัญหาเรื่องท้อง
อ่า
แผนเจาะลำตัวมาแล้วครับ
เอา เอาเอาโอ้ย
โอ้โหซ้ายเอาแล้วครับโดนทำท่าจะยางกันฟันคับปากแล้วนะครับ
เอา ปัง
ช้าเมื่อไหร่เชียร์สนุกแล้วครับถ้าคาร์ลอสช้าเมื่อไหร่ได้เชียร์กันสนุกแน่
ไม่หนักแล้วนะครับ เปียทำท่าจะแกว่งแล้วนะครับ
เอาแล้วครับ
โดน
อืม
เริ่มจะเป็นคนป่ามีปืนใช้ปืนเป็นแล้วนะครับซ้ายโดนไม่โดนครับอยู่ตรงนี้ครับถ้าโดนแล้วต้องมีหมัดชุดด้วยนะครับทีเดียวไม่พอครับหมัดซ้ายของศรีสะเกษ
อืม อืม พอมา มาถึงยกนี้แล้วก็ต่อยได้รัดกุมขึ้นกว่ายกต้นๆนะครับ
ก็สรุปแล้วว่าปลายนี่เราเริ่มดีนะครับช่วงปลายตั้งแต่ยกห้ามา
เอาละครับพลังอึด
ถูกตัดคะแนนยกสี่
ครับ
ห้าดีหกดีเจ็ดดีไหมครับ
โอ้โห
เอาละครับนี่ครับชักมีปัญหาครับคาร์ลอสเท้าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับสเต็ปเท้า
เท้า ล่างล่างก่อน ล่างล่างก่อนล่าง้ก่อนล่างก่อน
โอ ยนี่ครับมีปัญหาครับอย่างนี้
ล่างก่อนวิ่งได้วิ่งไปล่างก่อนได้ว่างว่างโอ้โห
เอาแล้วครับมาแล้วครับ
ดูอาการแล้วครับว่าจุกไม่จุกคาร์ลอส
ดู
ลำตัวมีปัญหาแน่นอนครับ
ล่างก่อนล่างก่อน
ศรีสะเกษเห็นแล้วนะครับว่าบ่ออยู่ไหน
เอา ได้สามเหลี่ยมแล้ว
นี่ครับ
มายังออก
ยกนี้นี่ออกมานี่เดินตัดทางขวาตัวเองแล้วก็จิ้มซ้ายครับถือว่าแก้เกมได้ถูกต้องนะครับ
วะ มืออย่าตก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 ซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
นี่ครับมาแล้วครับมาอีกแล้ว บวกอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับได้เฮแล้วครับพี่น้องครับ
เออ
โดนตัดหน้าท้องเป้าใหญ่สามหมัดติดต่อกัน
ถือว่าดีเลยครับยกนี้ยกที่เจ็ด สวมบทพระเอกโอ้ยมีปัญหาเห็นชัดเจนครับได้เฮครับ
ดูโอ้ เร็ว
จุก
โดนไม่โดน
ท้องจุก
แล้วครับ
โดนไม่โดนครับแม่
แล้วจุกแล้ว โอ้
เอาแล้วครับ
เร็ว
ทีมงานนครหลวงเฮกันลั่น
เฮแล้ว
ได้
เวทีผู้บรรยายแล้วครับ
ได้เวได้เวลาเราไล่มากแล้วครับ
เอ้ย วิ่งปูเลงปูเลงปูเลงแล้ววิ่งปูเลงปูเลงแล้วเร็ว
ต้องไม่
แม
เร็วเอาจ่น
โดนนะครับ บีบครับบีบพื้นที่ให้แคบ
โอ้รองเท้าแกใส่สเก็ตแล้วครับทางด้านคาร์ลอสติดติดสปริงด้วยเอ้า
โอ้ย จุกจุก จุกจุกแล้วนะครับเอา
จุกเห็นชัดนะครับ
ต้องเร็วครับต้องเร็วกว่านี้ครับศรีสะเกษ
เร็ว เร็วอืมไม่ไม่
โอ้โหมาโดนขวา
โอ้ยต้องต้องระวังครับแม่โดน
โอ้ย
มาโดนขวาครับ
สวนเหมือนกันครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็บอกมือมือมือไม่ต้องตกมือมืออย่าตกนะครับโอ้ยซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
แม่
โอ้โหเมื่อกี้โดนเต็ม
ลุ้นกันใจหายใจคว่ำครับยกนี้
เมื่อกี้โดนเต็มเป่าเลยนะครับแต่ว่าหายหายมึนแล้วหาย
โอ้โห
นี่ครับจังหวะถอยดึงจังหวะสองแล้วหลอกจิ้มครับไวมากครับคาร์ลอสหมัด
มึนแล้ว หายจุกแล้ว
สปีด
หน้าหมัดหลัง
สปีดความเร็วยังไม่ตกเยอะเลยครับหมดยกที่เจ็ดของเราแล้วครับยกนี้
อ่าครับ
ขึ้นยกที่แปดส่งแรงใจไปเชียร์เจ้าแหลมศรีสะเกษกันนะครับขอบคุณบริษัทแมนวูดอินเตอร์เทรดจำกัดบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทเครื่องดื่มซินเนอร์จี้จำกัดและปั๊มสูบน้ำยินดีเทอร์ไบน์ เกิดอะไรขึ้นครับ
แตกอ่ะ
มีปัญหาตรง
แตกครับ
หางคิ้ว
แตก
หางคิ้วซ้ายครับ
โอ้แตก เยอะเลยครับแม่
แต่หมัดนะครับ
อันตรายเลยครับอย่างนี้ถ้ารวมคะแนนนี่ยุ่งเลยครับ
แผลกว้างขึ้นมาครับยาวเลยครับ
อื
แต่
เลือดไหลเข้าตาแน่นอนครับ
อโอ้โห สงสัยจะลำบากแล้วครับ
พบแพทย์สนามแล้วดูนะครับแต่เพราะ
ดูภาพช้าครับ
หมัดฮะลูกนี้โอ้ชน
โอ้ศีรษะครับคุณสมิงขาวชัดเจนครับซ้ายกับขวาครับอย่างว่าครับหันหน้าเข้าหากันดูอีกช้าอีกครั้งครับภาพช้า
ดู โอ้ย
super slow ครับ
เป็นห่วง เราเป็นห่วงศรีสะเกษแล้วนะครับ
โอ้โห
โดน
แม่น่าเสียดายครับโอ้โห
เราโดนตัดไปแล้วหนึ่งแต้มครับยกสี่
นี่ต้องโดน ต้องโดนตัดอีกแล้ว
จะโดนอีกไหมครับนี่
น่าน่าจะโดนนะครับ
ดูแล้วลำบากแล้วอันตรายแล้วครับ
ต้อง ต้องภาวนาครับต้องภาวนาครับและก็ต้องทำใจแล้วล่ะครับ
อืม
ถ้าโดนอีกโอ้แผลใหญ่ด้วยครับ
แม่เยอะมากครับคุณชัยทัศน์ครับหางคิ้วซ้ายยาวมากครับดูภาพช้านะครับ
นี่
โป๊กเข้าไปครับโอ้โหเคาะแรงกว่าหลวงพ่อคูณเคาะอีกครับโป๊กแรงๆครับดูครับ อือหือแม่กำลังดี
โอ้
โอ้
ครับเกมของศรีสะเกษ
กรรมการทำยังไงครับ
ว่าไง
ดูเหมือนจะต้องรวมคะแนนครับแม่
ถ้า ชกไม่ได้ต้องรวมคะแนนนะครับ
โอ้โหเสียดายครับ
ห้าหกเจ็ดของเรา
อือหือ
ยกแปด กำลังดูอยู่นะครับว่า สักขีพยานข้างล่างส่งสัญญาณอะไรให้
นี่ครับ แม่
กรรมการที่ห้ามบนเวทีหรือเปล่าโอ้โ
โมโหโมโห
<laughs> ลูกสาวของเสี่ยหุยครับ
ห
โมโห
แม่
ออกอาการเครียดเลยนะ
อืม
แม่ดูครับ
ครับ เครียดเลยครับ
เจ๊ปุ๊กครับเจ๊ปุ๊ก
สงสัยว่าเราจะโดนตัดคะแนนหรือเปล่าจะไม่เห็นนะครับ
<laughs> ปกติก็เชียร์มวยสนุกอยู่แล้วครับโอ้แล้วยาวมากครับบาดแผล
ตัดคะแนนไม่เท่าไหร่ให้ชกต่อไม่น่าจะได้นะครับ
โมโหมากเลยครับเครียดเลยครับเครียดจัดเลยครับ
เจ๊ปุ๊ก
แม่ถือขวดน้ำด้วยครับ
เรายังจับตาดูบนเวทีครับว่าสักขีพยานคือ โรเบิร์ตชาเลน
โอ้
ส่งสัญญาณอะไรขึ้นไปข้างบนถ้าจะจบแล้วนะครับ
สรุปแล้ว จบแล้วจบแล้ว
ลักษณะอย่างนี้ ต้องรวมคะแนนนะครับ พักชมโฆษณาก่อนครับแหม่ต้องต้องทำใจแล้วครับ ต้อง ไปชมบรรยากาศสดๆที่เม็กซิโกนะครับ
ครับ
บาดแผลแตกของคาร์ลอสนั้นค่อนข้างยาวครับและดูเหมือนว่าถ้าดูจากเหตุการณ์อย่างนี้กรรมการยุติแล้วนะครับ
ฮะ
แต่ว่าการตัดคะแนนยังไม่เห็นนะครับ
ครับนี่นวพลสรุ่งวิสัยครับคุณโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์แล้วก็เจ้าบิ๊กเจ้าแบงค์ครับแม่เสียดายครับศรีสะเกษ
อืม ดูว่า แต่ดูไม่
ดูสีหน้าแววตาคุณสมิงขาวครับ
เกมกำลังจะสนุกนะครับ
น่ากำลังสนุกเลยครับ
และหากว่าเราถูกตัดคะแนนเนี่ยถือว่าเป็นโชคร้ายเลยครับ เพราะว่าห้าเราดีหกเราดีเจ็ดเราดี
ก็ถือ
ยกสี่เราถูกตัดคะแนนถือว่าลืมไปได้แต่ว่ายกแปดถ้าโดนอีกนี่แม่
อ่า
ดูครับ ต้องปลอบใจกันแล้วนะครับข้างล่าง จากสภาพนะครับเตรียมทำใจครับ เตรียมทำใจครับคนไทย เกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ ลูกชายของเสี่ยหุยครับสวมกอดคุณแม่เลยนะครับแม่เจ้าบิ๊กเจ้าแบงค์ครับดูภาพช้าครับ
นี่หลังน้ำตาเลยแล้วครับ ภาพช้าครับ ชนจริงๆครับ
อืม
อืมแต่ยังว่า
ชนกันครับ
อย่างว่าครับซ้ายกับขวาคุณสมิงขาวคุณชัยทัศน์ครับจังหวะชาร์จเข้าหากัน
อืม ครับแต่ยังว่านะครับ ชน
ก็ถึงกับ
นี่ยังไงก็ต้องโขกครับนี่ครับ
เป็นอุบัติเหตุแล้วครับ
อ่า
แต่ยังว่าของเขาแตกนะ
ครับ
เพราะตาม
ดูนะครับดูกันช้าๆชัดๆครับ จังหวะเราเข้ามา พอดีเลยครับหางคิ้วซ้าย
แม่เกมกำลังดีกำลังสนุกเลยนะครับ
เราเชื่อว่าถ้าเกมยาวนั้นเลยยกนี้ไปนี่ ยังไงยังไงเราได้ลุ้นแหละครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นมวยไทยเจ็ดสีแตกอย่างนี้ยังไม่จับแน่ครับคุณชัยทัศน์
อืมต้อง
ได้ลุ้นนะครับ
เที่ยงห้าสิบครับมวยไทยเจ็ดสีเราพักอีกครั้งนะครับพักอีกครั้ง ไปที่ไปที่เม็กซิโกครับเนี่ยครับภาพนี้เราคงทำใจแล้วนะครับแล้วก็กรรมการตัดสินนะครับหลังจากที่
ตัดคะแนนแล้ว
เกิดแผลแตกน่าจะมีการตัดคะแนนไปแล้วด้วยแล้วก็ชูมือให้ผู้ท้าชิงครับเป็นฝ่ายชนะ ไปในยกที่แปด เศร้าเลยครับ เศร้าจริงๆนะครับ
ต้องแต่ก็ต้องชื่นชมหัวใจของศรีสะเกษครับคุณสมิงขาว
สู้ดีแล้วนะครับ
ห้าหกเจ็ดนี้ถือว่าสุดยอดของนักสู้ครับ ไม่เป็นไรครับเกมกีฬาครับมีแพ้มีชนะเรื่องของความเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านก็
อุบัติเหตุ
ก็มีส่วนสำคัญนะครับ
แต่ถือว่ามองภาพรวมๆแล้ววันนี้ศรีสะเกษต่อยได้ใช้ได้เลยนะครับต่อยได้ค่อนข้างดี
ฮะ ครับ ก็ถือว่าเป็น
กำลังดีแหละครับกำลังดีครับ
อืม
ไอ้หนูใจเพชรจากศรีสะเกษครับยังไงก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าทางด้านคุณสุรชาติเองก็คงไม่ทอดทิ้งนะครับ
แต่ว่า
นี่ครับเข้ามาแสดงสปิริตนะครับเข้ามาแสดงสปิริต
เข้าไปปลอบใจนะครับ ไปปลอบใจ เจ้าแหลมศรีสะเกษ เอาละครับทำใจกันแล้วครับพักอีกทีนะครับพักอีกที